เออทำไมคนนี้ถึงมาตามเราขนาดนั้น
อืม
บางทีอยู่ดีก็โผล่มาเลย ขึ้นวินก็ขึ้นวินตาม วิ่งหนีก็ยังตาม
ด่าเขาสารพัดว่าเอออย่าแบบมาตามอย่าโน่นอย่านั่นอย่างนี้ขอแบบมีชีวิตส่วนตัวได้ไหมแต่เขาก็ยังตาม
อืม ค่ะ เขาตามด้วยวัตถุประสงค์อะไรคะ เขาอยากเป็นแฟนหนูเหรอ
น่าจะใช่ค่ะ
ทั้ง ๆที่หนูก็มีแฟนอยู่
เขาพูดว่าเขายอมขออยู่ยังไงก็ได้ขอแค่แบบมีหนูเพราะถ้าเกิดเขาไม่มีหนูคือเขาไม่สามารถอยู่ได้พอเขารู้ว่าหนูเหมือนหนูพยายามปฏิเสธทุกทางจนเขาเอ่อ
ค่ะ
กระโดดตึกก็คือจากชั้น
ใช่
ห้าค่ะ
โอ้โฮ
เหมือนเป็นตราบาปของหนูอะค่ะเพราะว่าหนูก็โทษตัวเองว่ามันก็เป็นความผิดหนูประโยคสุดท้ายที่เขาพูดก็คือเออขอโทษจะไม่เข้าไปยุ่งอีกแล้วก็คือตอนนั้นก็คือเป็นจังหวะที่เขา กระโดดลงมา
ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่